อุ้ยพอดอกซ้ำฝ่ามือเลยดอกนี้ สุดยอดเลยครับ
ปอด
ดอกนี้เท่าฝ่ามือเลย
อืม อืม โอ้ย
แต่ละดอกแต่ละดอก
โอ้ยโอ้ย
เป้ยขาว่าแต่เฮ็ดปวกตาดพี่น้อง
อ้วน หอดปสุด
ว่าแต่เฮ็ดปวกตาบขาเพิ่นไหม
เนาะ
อุ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
มาพออีกแล้วครับอุ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
กำลังตุ่มๆเลย
อุ
โอ้ย
้ย
ขายาวๆลงสวง
อ่อนช้อนขา โกรธเถอะวะ
งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด งัดงัดงัด ฮือ
โอ้ย มึง มึงที่ล่ะ เห็นไหมคะ
โอ้ยสองดอกก็สุดยอดเลยอุ้ย
อืม
สับใกล้บ่
อืม
อึบ อึบ
อืม
สุดยอดแต่ละดอก
แต่ละดอก
มาแต่สิบดอกเด้ออย่าอาจหาดอกก็แกล้งอิ่ม
แมน
ดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่ขาใหญ่ครับ
สองเท่า
ปวกใหญ่สมชื่อ
บ่หมด สม
ปวกขาวใหญ่สมชื่อ
ซื้อเห็ดปวกขาวใหญ่
ใส่เมโปกันครับพอมองละหน่อย อุ้ยไข่เขียวดอกใหญ่ดอกงามครับ อ่ะปื๊ด มันจะตุ่มงามๆเลยบัดนี้ สุดยอดล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้พาพี่น้องเขาโคกเขาปลาเปลี่ยนไม้อีกแล้วครับ วันนี้มานำเบิง ปลาเห็ดปวก เห็นเพิ่นเก็บสิได้ซุ่นสิได้ซุ่นขิงเพิ่นบ่ครับ
สิพอบ่สิมานบ่เนาะจ้ะเนาะ
นี่ก็เขามาหอดปลาแล้วไปลุ้นน้ำกันครับก็ตะเพียงหยาดว่าสิมานซำใดมื้อนี้ สิได้งัดบ่ หรือสิได้เตาปลาคันบ่มานเห็ดปวกก็สิพาพี่น้องไปเลาะปลาเห็ดเผิงร่วมคือเก่าแล้วครับ
แม่นจ้ะ
นะครับ ไปลุ้นน้ำกันว่าตะเพ็งสิมานบ่มื้อนี้ก็หยาด
ไป
ครับไปลุยกันเลยครับ ผมมาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจตะเพ็งกับหยาดในเด้อครับ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่ง ให้กำลังใจคนทำคลิปครับ กลับไปดูกันเลยครับ กอแล้วครับดอกงาม
โดนคนแตกเลย
อ่ะปื๊ด มีแต่ตุ่มงามๆเลยบัดนี้ สุดยอดล่ะ อือสุดยอดเลยครับ
มาหมานไข่เขียวพี่น้อง
นี่ได้เป็นหมู่เจ็ดแปดดอกเลยครับนี่ กำลังตุ่มงามๆอุ้ยสีก็สดใสเลยครับ ได้น้ำ อุดมสมบูรณ์สีก็สีก็สวย
มันตกเมื่อคืนเนาะ
ทั้งพี่ ทั้งพี่ตุ่มและบาน ตุ่มงามครับ
งามคัก
ดอกบานเขาจะงามครับ อือ
บานแล้วบานบานบานแล้ว
ผลหอม
สวยจังเลย
ๆบานไงครับ เอาบานหน่อยก่อน อือดอกนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อครับ
เขียวมาแล้วพี่น้อง
แต่เบิ่งพี่เบิ่มเพิ่นครับ นี่พี่เบิ่มเพิ่น
พี่บึ้ม
ห่มเดียวพอปนเลยครับ ในฮอดแกงพุ่นแล้ว อุ้ยขา
ปนแสบ ขาสวยสวย
ห่มเดียวพอปน ตุ่มน้อยนึงครับ อุ้ยตุ่มนี้ก็งามอีกแล้วญาติ อุ้ย อุ้ยสอง
โอ้
อุ้ยตุ่มน้อยน้ำ ถ้าพ่อไปใหม่เพิ่งเพิ่ง นี่ครับตุ่มน้อย ตุ่มน้อยปัญญา พาพี่น้องมารอเห็ดปวกแต่ว่าท่านเห็นเห็ดปวกเด้อครับ
เห็นแต่เห็ดไข่
เห็นเห็ดไข่ละ
ไข่เขียวพี่น้อง
ครับที่การห้องมือนี้บ้าน ผือใหญ่เด้อครับ ตำบลรัตนะ
ตำบลบ้านผือ
ตำบลรัตนะอำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์ครับ ดงบ้านผือใหญ่ มันนำหาเห็ดปวกเห็นบ่ พี่ญาติหมานอีกแล้วตาเพ่งหมานอีกแล้ว เออแนมเห็นสองเลยบัดนี้ ผุนเท่าผุนตุ่มหนึ่งหมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้วโอ้อยู่นี่สองคือกัน อุ้ยเปิดกระตองขึ้นเห็นสองเลยครับหมานแล้ว
มาแล้วแหละ
อุ้ยมาเปิดตัวนี้ขึ้นพี่น้องลมปองอีกสองคือกัน <laughs> อยู่ข้างๆกันเอ้า
เอา
ไหนกับหมานคือเก่าละมือนี่
มาแล้วไข่เขียว มาแล้วพี่น้อง
อุ้ยสามหมดตัวนี้
สาม
มันจับขึ้นมาสาม เอาบ่หมานเห็ดปวกหมานเห็ดไข่ก้อนก็เอาครับ
กำลังไข่ขึ้นเนาะ
ตัวผุนแนมเห็นเลยพุ่น ฮะ ทางนี้เห็นเลยทางนี้เห็นเลย เนี่ยเห็นดอกเลยครับ เป็นเชิงอยู่ บ่ทันได้เปิด
เนี่ยมาที่ดอกหินล่ะ
เห็ดแสบอีกแล้วครับมื้อนี้ เสียงยายอาจเรียกอีกแล้ว เสียงยายอาจเรียกอีกแล้ว
เลยเลย เปิงเซิง
บู๊ย
เปิงเซิงเปิงเซิงสวยงามมากเลย
บาน บานสวยๆเลยนี่ดิก็แบ่งเครื่อง บ่แม่น
เนียน
เอาหลังออกไปนะจะได้สวยๆ เดี๋ยววันนี้ล่ะเด้อครับต้องการภาพ อ้าว สุดยอด ญาติญาติ มาทางนี้ของตาเพ็งบ้างสามครับสาม นี่ เจอตูมสวยๆ นี่ครับตูมน้อยกำลังขึ้น ตูมน้อยกำลังขึ้น
ไหน
พี่ ต้องพูดอีกบานนึงเอาเอาตูมก้อนก็ได้
เอาจุ่มก่อนเอาจุ่มก่อน
อืมกำลังสวยๆเลยครับ
อื้อหือ สวยงามมากเลย
พันมานเห็ดปัวจะมานเห็ดไข่เขียว ราคาดีคือกันครับ ด้วยดอกบานครับ นี่ แดดส่องถือบังเงาบังยาด แดดส่องดอกเพิ่น เออ อันนี้แล้วครับ ตูมสวยๆ อู้สุดยอดเลยสี พี่พี่ญาติมามา ขาสูงจนเทินเลย ของปลาเพิ่นแบ่งไปหน้อยนึงครับ จงไว้ให้เฮาหลายกลัวอยู่ <laughs> ปาด ดอกเดียวพ่อแกงเลยพี่น้อง เห็ดปวก อู้ ไปทั้งเพิ่นแล้ว มึงแต่ขา ขาใหญ่กว่านิ้วมือ คันบ่เท่านี่ดอกเดียวพ่อแกง ใหญ่คักใหญ่แน่ อ้าวในที่สุดก็ได้จับแล้วครับ
ครับบ่ได้จับน้อยจับหลายเลย
มาแล้วบ่ผิดหวังแล้วบ่ผิดหวังแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วขอภาพลง ครับ
จับแล้วเด้อพี่น้อง ปวกขาวใหญ่
ขายาวลงสวง
บ่ได้จับน้อยก็จับหลายเลยมัน สวย
มัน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 
สวยงามเลย
เดี๋ยวมาเรื่อยๆอุ้ยมาจุดนี้หาหกดอกครับ ดอกกำลังงามเลย ดอกใหญ่ๆครับ เอา ตั้งปีน้ำกด
ดอกคงสิแตก
พอมูหน่อยเถอะวะ
เอ้า
เนาะ
อืม
ดอกใหญ่สมบูรณ์มาก เอ้าลุยเลย หกเจ็ดดอกอยู่ครับปวกขาวใหญ่มาแล้ว ถือว่าบ่ผิดหวังแล้วครับ จับได้บายแล้ว
อืมได้ดอกซ้ำนี้เนาะสิบดอก
สิดอกพ่อแกง
นี่ก็พอเก่งเลยตะเพ่ง ต้องหายากเนาะ
หมูแหลกแห่งบ้านของปีหกแปดครับ
แม่นจ้ะ
ปวกขาวใหญ่
แต่รุ่นนี้สวยจัง
กำลังสวยครับ ที่ทั้งปีสอง ดอกหนึ่งเจ้าของปลาเพิ่นแบ่งไปล่ะ อุ้ย กำลังงามเลยครับ พี่
น่ะ
ตุ่มตุ่มมันเหลือเครื่องดอก
จุ่มหนึ่งเห็นบ่
อืมเห็นตุ่มมันเหลือเครื่องดอกเอ้า
อีกจุ่มหนึ่ง
ไป
นี่ไง
อุ้ย กำลังแข่งแสดงว่า แม่โปมันได้นี่
อืม บ่เนาะ
แม่โปมันได้นี่
เนาะ
เอาเอาตุ่มนี่ก้อนก็ได้
เอา
แสดงว่ากำลังโพ กำลังโพก็มีอุ้ย
อืม อุ้ย
สวยสวยสวย เห็ด กลุ่มเห็ดปวกนี่เขาต้องเบิ่งดีๆครับ
อุ้ย
ติดเครือไม้
ไปครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
กำลังงามๆขาใหญ่ๆครับ ใส่แม่โปมันแบบ ปกติบ่มูหน่อยดอก
โอ้ ข้าหักใหม่
พอดงัดไหม ตองไหม เออต้องให้ขาเฮ็ดกระดุกกระดิกนำจังหัวถือ
อืม ขนาด อืม อืม
ตัวที่สองตุ่มครับ มาพออีกแล้วครับโอ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
กำลังตุ่มๆเลย
อุ
โอ้ย
้ย
ขายาวๆลงสวง
อ่อนชวนขา โกรธใช่วะ
งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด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 
โอ้ย มึง มึงที่ล่ะ เห็นไหมคะ
สวย อุ้ยพอดอกซ้ำฝ่ามือเลยดอกนี้ สุดยอดเลยครับ
ปอด
ดอกนี้เท่าฝ่ามือเลย
อืม อืม โอ้ย
แต่ละดอกแต่ละด้อก
โอ ยโอ้ย
เป้ยขาว่าแต่เฮ็ดปวกตาดพี่น้อง
ปวด หอดปวดสุด
ว่าแต่เฮ็ดปวกตาบขาเพิ่นไหม
เนาะ
อุ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ดอกไงว่าแต่เฮ็ดปวกตาดพี่น้อง ดอกนี้แม่โปเพิ่น
ไปโอ้ย
สิโรยแล้วดอกนี้
ยังได้ยังได้ อืม
โอ้ยสองดอกก็สุดยอดเลยอุ้ย
อืม
สับใกล้บ่
อืม
อึบ อึบ
อืม
สุดยอดแต่ละดอก
แต่ละดอก
มาแต่สิบดอกเด้ออย่าอาจหาดอกก็แกงอิ่ม
แมน
ดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่ขาใหญ่ครับ
สองเท่า
ปวกใหญ่สมชื่อ
บ่หมด สม
ปวกขาวใหญ่สมชื่อ
ซื้อเห็ดปวกขาวใหญ่
ใส่เมโปกันครับพอมองละหน่อย พอดงเห็ด จมูกหมูครับ กำลังออกใหม่ หลายคักเลย นี่ตุ่มหน่อยเพิ่น ถือว่ายังเป็น หน่อยๆอยู่ครับนี่ คันเป็นเห็ดดอกเฮาก็ถือว่ากำลังตุ่มแล้วครับนี่
กำลังออกคือกัน
นี่เพิ่นก็กำลังงามครับ
เก็บเอาไปฝากหลาน หลานกินดีโพด
มาพออยู่แล้วสองดอกครับ ดอกใหญ่ๆเหมือนเดิม เสียดายเพิ่นหมู่บ่ใหญ่คือเห็ดปวกหน่อย มีแต่ดอกงามๆเลยครับ ถือฝนเมื่อคืน คืนฝนตกแห้งครับ
คือบ่มีหมู่เนาะ ออกจำนี่
แต่ละดอก
อื้อ
หลายอีหลีครับ นี่เพียงแค่เก็บเอาส่วนหนึ่งซื่อๆเด้อครับนี่ เอาเดี๋ยวไปกระสอบปุ๋ย เพิ่นกำลังออกหลาย ขอให้น้ำหมากหน่อยครับ
กำลังออกเนาะ
แกงน้ำแดงจริงๆครับก็ได้เป็นหมูหลายๆ แกงแต่มันให้จะแสบครับ หยาดเหลือใจ เฮ็ดจมูกหมู หลายแห้งครับ มาเกี่ยวได้เป็นกระสอบปุ๋ยพุ่นละครับ หลายอีหลี เสียพี่น้องเบิ่งครับ กำลังเกิด เบิ่ง เรียงกันไล่ซ้าย นี่แค่ส่วนหนึ่งของปลาครับ อือกำลังออก เหลือใจครับ ดอกใหญ่ๆ ดอกน้อยเพิ่น ดอกน้อยเพราะท่านเอา อืม คัดเอาแต่ตัวงามๆตัวน้อยก็บ่เอาให้เพิ่นใหญ่ อืม มันตั้งใจมาเก็บเอาแต่เฮ็ดอันนี้เนาะ
แม่น
ถุงปุ๋ยมาใส่เอาเลย
ล้าง ล้างแล้วก็ลวก
ตะเพ่งเก็บไว้บางทีล่ะ
เบิ่งติล่ะพี่น้อง
เอาแต่ เอาแต่ดอกใหญ่เพิ่น
ใส่เอากระบ่หมด
ที่ดอกน้อยเพิ่นบ่เอา ส่วนนี้กำลัง หัวเรื่องออกน้อยๆดอกเพิ่น หลายคักหลายคัก
กำลังออกใหม่
เห็ดกอกำลังออกใหม่ครับ ดอกงูเพิ่น เห็ดกอหรือเห็ดลังอ่อนครับ ดอกกำลังงาม มีสองครับ อุ้ยเสียงลมมา ออกปลาท่านมันเนาะพี่น้อง ไปต่อบ่ได้พี่น้องพูนเบิ่งผู้ลมเมาใหญ่มืดมาเลย ว่าสิไปต่อ ฝ่าออกมาหนทางครับ เสียงเสียงฝ่าเพิ่นห้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานคูณสอง ไข่เขียวกับเห็ดปวกใหญ่ เห็ดจมูกหมูหลายครับพี่น้อง
นักนักคุณอุ้ยดอกไงครับ
มืด มืดมาเลย ไปสรุปยอดอยู่รถครับ ฝ่าห้องฝ่ายางออกมาหาทางออกครับ สรุปยอดได้ยอดหมานของเฮามื้อนี้ครับ ฝ่าฝนก็มาแล้ว มื้อนี้ก็หมาน คูณสองสามเพิ่งจมูกหมูเก็บไปฝากร้านครับนี่ ร้านเขามากิน ก็แม่นตั้งใจเก็บเอานี่อู้เอาไปบ่หมดครับ
ถุงปุ๋ยหนึ่งสองถุงปุ๋ยเอาไปบ่ทนดอก
นี่ก็ถือว่า เห็ดปวก บ่พอหมู่ใหญ่คือเพิ่นครับพอหม่องละสองดอกสามดอก ก็มาหมานเห็ดไข่เขียว
สงสัยสิเป็นเมโปบ่หรือสิออกซ้ำนี่
นี่ก็ถือ แม่นเฮามาบ่ถือโซนมัน เพิ่นว่าเห็ดดอกอยู่โซนบ้านละเวียงเพิ่น <laughs> อันนี้เฮามาป่าเฮาเคยมาเนาะ
เออ แม่นจ้ะ มาป่าเฮาเคยมาแต่เฮ็ดออกอยู่โซนบ้านละเวียงเพิ่นว่า
หมอเฮาเคยได้แต่ก็ถือว่าบ่ผิดหวังได้จับได้บายอยู่ครับ
แม่น
มามายังได้งัดทางงัดอยู่
<laughs> บ่ผิดหวัง
พี่น้องก็บายแล้วผู้ผู้รับเมาใหญ่ก็มาแล้ว
ปวดห้องหึมๆแฮงแต่แหลแฮง
เสียงห้องครึมๆนี่เฝ้าพยาอาจออกจากป่าครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจแต่เพื่อนขยะมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านแล้วค่ะ
คลิปนี้ครับ
ฝนไล่ดากซุมื้อ
คลิปนี้ก็มาอีกมือนึง ไปพายุใหญ่มาแล้ว มามือได้กับช่วงบ่าย พอแต่ฝนไหลครับ จอกปลากับพระท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ มืดมาเหรอ